หุ้น อาร์ บี อาร์ เค คือหุ้นตัวใหม่ที่อาจารย์เชทำการซื้อเมื่อคืนนี้นะครับต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้ผมมีการไลฟ์นะครับแล้วก็มีคนถามถึงหุ้นตัวนี้เยอะมากๆนะครับว่าเฮ้ยราคานี้เหมาะไหมนะครับพอผมเปิดกราฟเนี่ย เส้นราคาเนี่ยต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับในความหมายของการลงทุนนะครับถ้าหุ้นตัวนั้นคุณศึกษาพื้นฐานดีแล้วนะครับย้ำว่าต้องศึกษาพื้นฐานดีแล้วนะและราคาเนี่ยมันต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย แปลว่ามันมีการปรับตัวลงมาอย่างมากเลยนะครับเนี่ยเราอาจจะต้องไปดูว่าไอ้หุ้นตัวนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันเลยปรับตัวลงแต่ผมเคยมีประสบการณ์ในการถือหุ้นใหญ่ที่ราคาต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับยกตัวอย่างเช่น ยู เอ็น เอช นะผมมีคอนเซปต์เสมอนะครับถ้าเกิดหุ้นดียังไงก็กลับมานะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณมั่นใจในหุ้นตัวนี้นะครับมีกูรูซื้อหนึ่งเซตราคาต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับแล้วก็ต่ำกว่าแนวรับของ Rocket Tool แล้วเนี่ยนะครับสามารถเอาไปทำการบ้านต่อได้ว่าคุณสนใจหุ้นประเภทนี้ไหมนะครับเรามีสรุปบริษัทให้ด้วยนะครับเรามีข่าวล่าสุดเพื่อให้ทุกคนเนี่ยจะได้ติดตามหุ้นที่สนใจได้นะครับสมัครใช้งาน Rocket Tool ได้นะครับคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับ